เปิดภาพการ์ดเต่งงานหมากคิมสวยหรูดูแพงเชิญเขกนับพันคน เริ่มนับถอยหลังเตรียมวิวาห์รอบสองที่ประเทศไทยกันอีกครั้งสำหรับคู่ของคู่บ่าวสาวป้ายแดง หมากปริญสุภารัตน์กับภรรยาคิมเบอร์ลี่แอนโวนเทมัสที่ได้ฤกษ์จัดงานในวันอาทิตย์ที่วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน ที่ใกล้จะถึงนี้และในตอนนี้หมากและคิมเริ่มเดินสายแจกการ์ดงานแต่งกันแล้ว งานนี้บอกเลยว่างานช้างอย่างแน่นอน พราวแพลนจะเชิญแขกถึง หนึ่งพัน คนและยังคัดเลือกแฟนคลับผู้โชคดีกว่า หนึ่งร้อย คนเข้าร่วมงานในครั้งนี้ด้วย วันนี้ทีมงานที่นี่ ดอทคอม ได้นำภาพการ์ดแต่งงานของทั้งคู่มาให้ได้รับชมกันด้วยบอกเลยว่าสวยเละเปรียบ หรูสุดๆเก็บรายละเอียดการ์ดได้ดีมากๆ บ่าวสาวว่าตื่นเต้นแล้วและเฟ้นหลายๆคนก็ตื่นเต้นไม่แพ้กัน